ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนช่วยให้ทุกคนเสมอภาคด้านสุขภาพเป็นงานที่สปสช.กับอปท.ร่วมกันทำรพ.สต.บ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่ไหนที่นี่
รพ.สต.บ้านฉางจังหวัด
อยากจะรู้ชมตรู่เจ้าอยู่บ้านไหน ฝากดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใครจะมา
มาทำอะไรกันคะ
มาช่วยสร้างสรรค์ให้เด็กกลุ่มพิเศษเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีใช่ไหมครับ
เปิดไปเรียบร้อยแล้วศูนย์นี้ชื่อยาวยาวยาวมากยาวที่สุดในประเทศไทยคือศูนย์กายภาพบำบัดมิตรภาพรัฐประชาร่วมใจให้ผู้พิการในเขตเมืองเพื่อดูแลเด็กพิการเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้าให้เข้าถึงสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกวิธีและมีมาตรฐาน เป็นความร่วมมือกันของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กับอปท.ท้องถิ่นและรพ.สต.บ้านฉาง
1ตำบลพื้นที่เกี่ยวโยง3จุดด้วยกันมีบ้านฉางเทศบาลบางหลวงบางโพเหนืองานทั้งหลายจะเคลื่อนไปนี่ก็ทั้ง3ส่วนเนี่ยนะฮะยิ้มหน่อยครับ
เพราะแต่ละคนเกิดมามีปัญหาสุขภาพแตกต่างกันโดยเฉพาะเด็กบางคนพัฒนาการล่าช้า
เราดูแลผู้สูงอายุผู้พิการโดยจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งลงไปให้กับรพ.สต.และอสม.ทำโครงการขึ้นมาดูแล
ภาคเอกชนเองก็เข้ามาเสริมตรงนี้และทำหลายที่ด้วย
ทำ4จังหวัดชัยนาทอุทัยปทุมนนทบุรีครับ
ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ทำมันทั่วเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ความร่วมมือยิ่งมีมากประโยชน์ย่อมตกกับชาวบ้านในท้องถิ่นท้องที่
คุณหมอคิดว่าเป็นยังไงฮะ
การดูแลประชาชนหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่พอเขาเรียก PPP องค์กรภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันเอาส่วนดีจุดแข็งของกันและกันมาจับมือ แล้วก็ให้บริการประชาชน ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองไทย
Are you okay?
Yes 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 นะครับ
สุขภาพคนไทยวันนี้หันไปทางไหนก็มีที่ปรึกษาที่รักษาดูแลครับ
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กัน เทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหน เทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าตั้งแต่ตำบลหมู่บ้านบานไปถึงอำเภอจังหวัดเขาจัดที่ดูแลสุขภาพคนไทยไว้ให้หมดรพ.สต.บ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหน เทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใส